สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู ในช่วงเดือนตุลาคม 2025 นะคะ ชาวราศีธนูวันที่จะแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์ไทยก็ได้ ผู้อ่านจะใส่รายละเอียดวันที่ไว้ในช่อง description ด้านล่างนะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีธนูนะคะ ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านจะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะ อันดับแรกนะคะ ขอทิศทางพลังงานจาก Wisdom Oracle ให้กับชาวราศีธนูนะคะ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีธนู ในช่วงเดือนตุลานะ มาแล้ว โอ้โห Milk and Honey ว้าวมาก ความร่ำรวยนะคะ อุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมดีงาม ชีวิตที่สดใสมากๆเลยนะคะ มีสายรุ้งเข้ามาเป็นรางวัลของชีวิตด้วยนะคะ จังหวะเวลาชีวิตของคุณเนี่ย คุณได้พบเจอเรื่องราวดีงามอะ จะได้พบเจอสิ่งดีงาม ความมั่งคั่งร่ำรวย มีแรงดึงดูดทรัพย์สินเงินทองนะคะ หรือว่าได้ไปออกเดท หรือได้ไปพบเจอผู้คนในสถานที่ที่ดีมากๆ อาหารอร่อยมากๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นที่หรูหราดีงาม หรือว่ามีผู้คนที่แบบเต็มไปด้วยกัลยาณมิตรอะ มันเป็นพลังของความสำเร็จ พลังของคนที่ให้ความรัก ความเชื่อถืออะไรแบบเนี้ยนะคะ พลังนี้ขึ้นมาดีมากเลย ทีนี้เรามาดูกันต่อ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานภาพรวมของชาวราศีธนู หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีธนูนะคะ ได้สับเลือกไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานกันเลยค่ะ สัญญาณมาแล้วนะคะ มีสัญญาณของอัศวินเหรียญนะคะ 4 เหรียญ สัญญาณ 7 ถ้วยนะ 1 ไม้เท้า แล้วก็ The Magician นะคะ พลังงานการเงินมาเยอะเลยนะ การเตรียมความพร้อมบางอย่างเรื่องการเงินนะคะ สัญญาณของคนที่วางแผนอนาคตในเรื่องของความมั่นคงอ่ะ คุณใช้เวลาในการที่จะสั่งสมเก็บเงินเตรียมความพร้อม บอกเลยว่ามันมีทิศทางที่ตอนนี้จะประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ในสิ่งที่คุณทำมาอย่างสม่ำเสมอนะคะ สัญญาณของการตัดสินใจเลือกบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตคุณด้วย 7ถ้วย ถ้าเป็นเรื่องความรักคุณอาจจะกำลังเลือกคนที่ใช่ของคุณเนี่ย มีหลายคนเข้ามาอย่างเงี้ย มีเสน่ห์นะคะ หลายคนเข้ามาให้เลือกให้ตัดสินใจนะคะ ให้พูดคุย พลังงานคือต้องมีการตัดสินใจด้วยสติ นะคะ สติความใจเย็นรอบคอบ ไม่หัวร้อน แล้วคุณจะได้พบเจอคนที่ใช่ อย่าด่วนตัดสินใจอะไรแบบนี้นะ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ ให้ทบทวนดีๆ พูดคุยศึกษาดูใจนะคะ หรือถ้าหากมีงานหลายงานเข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะมีหลายสิ่งเข้ามา มีคนมาเสนออะไรให้คุณมากมายนะ เพราะเป็นช่วงที่ดึงดูดความสำเร็จความมั่นคงนะคะ คุณก็จะต้องใช้ เหตุผลนะ การพิจารณาที่แบบรอบคอบนะ แล้วคุณจะเจอ สิ่งที่ใช่ งานที่ใช่ หรือคุณสามารถที่จะจัดลำดับความสำคัญของงานได้นะ สิ่งนี้ส่งผลกับชีวิตคุณมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความมั่นคง ความน่าเชื่อถือนะคะ เพราะว่าการตัดสินใจเลือกของเราหรือสิ่งที่เราทำลงไปมันจะบ่งบอก แนวคิดทัศนคติของตัวเราประมาณนี้นะ ว่าเราคิดเห็นยังไงกับเรื่องนั้นๆนะคะ สัญญาณคือคุณอยากที่จะลงหลักปักฐานหรือว่าลงทุนธุรกิจอะไรบางอย่างที่มันมั่นคง คุณอยากจะมีชีวิตที่มั่งคั่งมั่นคง เป็นหลักเป็นฐานว่างั้นเนาะ ที่เราจะอยู่กับมันไปตลอดนะคะ คุณอยากได้อะไรที่มันมั่นคงนะ สัญญาณออกมาบอกเลยว่าขอให้มุ่งไปในทิศทางที่ดี สิ่งดีที่คุณทำ ความดีที่คุณทำ อะไรที่คุณลงมือทั้งหมด ถ้ามันอยู่ในทิศทางที่ดีที่ถูกต้อง คุณจะประสบความสำเร็จ ใช้ไหวพริบ ใช้ความตั้งใจที่ดีนั้น ในการฟันธงทุกเรื่องนะคะ จะสำเร็จ เมื่อพลัง The Magician ขึ้นมาเนี่ย มีพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพลังของความดีเข้ามาเกี่ยว ในสิ่งที่คุณทำ ในการใช้ชีวิตของคุณ ในการเลือกคู่หรืออะไรก็ตามนะคะ เหมือนเป็นไพ่ใบสำคัญที่จะบอกทิศทางในอนาคตของคุณว่าต้องไปในทิศทางที่ดีและถูกต้องนะคะ แล้วคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีมากๆด้วยนะ พลังงานของ Milk and Honey ขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่มากนะคะ ว้าว ทีนี้เรามาดูกันต่อผู้อ่านขอพลังงานของชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนตุลานะ มาแล้ว สัญญาณหนึ่งดาบนะคะ โอ้โห Holy King นะคะ หรือว่า Hermit นะ แล้วก็สัญญาณ The World ว้าวเลย แรงบุญจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จจริงๆด้วยนะ พลังงานขึ้นมายืนยันน่ะ แรงบุญหรือการที่คุณพัฒนาตัวเองในเรื่องฐานจิตนะคะ เช่นไปฝึกเรื่องของสมาธินะคะ ฝึกจักระ ฝึกในการปรับสมดุลพลังงานของตัวเอง เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตัวเองในเรื่องของฐานพลังงานน่ะ สิ่งนี้ดีมากเลย จะทำให้คุณเอาชนะทุกอุปสรรคได้นะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ มีพลังของการเคลื่อนไหว การเจริญเติบโตนะคะ The World ถ้าได้เดินทางจะดีมากๆ คุณจะดึงดูดความสำเร็จ ถ้าหากมีคนแบบต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง ต่างภาษาเนาะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนได้เดินทางก็จะประสบความสำเร็จ พลังงานดีมากเลย เหมือนเป็นบุญที่สั่งสมมาด้วยนะคะ ทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นนะคะ เอาชนะทุกอุปสรรคได้ ถ้าหากเป็นเรื่องความรักบางคนเก็บตัวพักใจมาระยะหนึ่ง อาจจะเลือกแล้วก็ขอดูกันไปก่อนก็ได้นะคะ การเก็บตัวพักใจของคุณเนี่ยจะทำให้คุณตื่นรู้ในหลายเรื่องในเรื่องของชีวิตในเรื่องของแนวทางในอนาคตอย่างนั้นน่ะ ชาวราศีธนูอาจจะมองความมั่นคงในอนาคตเชื่อมโยงกับเรื่องของความรักก็ได้นะคะ ว้าว เรามาดูสัญญาณคู่ของชาวราศีธนูนะคะ ขอดูสัญญาณคู่ของคุณหน่อย The High Priestess นะคะ สัญญาณ 9 ไม้เท้า แล้วก็สัญญาณ 5 เหรียญ พลังงานของเขาเหมือนยังติดอยู่ในความรู้สึกบางอย่าง 5 เหรียญ เหมือนเศร้าเสียใจหรือว่ายังไม่ให้โอกาสตัวเองนะคะ ที่ลงโทษตัวเองนะคะ ไม่ยอมเอากุญแจนี้ไขประตูออกไปนั่นเอง พลังงานของเขาคนนี้ เขาน่าจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาฐานจิตของเขาด้วยความอดทนไม่ยอมแพ้นะคะ เอาชนะความรู้สึกข้างในที่เป็นลบๆได้นะคะ ต้องใช้ความอดทนพิสูจน์ตัวเอง ความรักความสัมพันธ์ช่วงแรกอาจจะต้องปิดบังซ่อนเร้นก่อน เขากับคุณอาจจะคุยกันแบบที่ยังไม่เปิดเผยสเตตัสสถานะก่อนก็ได้นะคะ เหมือนการเจรจาพูดคุยกันไปนะ แล้วคุณก็ศึกษาดูใจเขาไปด้วย เขาก็ศึกษาคุณ คุณก็ศึกษาเขานะคะ รอเวลาการเปิดตัวเปิดใจ เปิดสเตตัสสถานะนะคะ เขาจะคิดถึงคุณมากเลย เมื่อจิตของเขาผูกพันกับคุณแบบลึกซึ้ง เมื่อคุณคุยกัน มันจะพัฒนาเรื่องของความผูกพันขึ้นเรื่อยๆนะคะ เขาจะส่งกระแสจิตโทรจิตหาคุณบ่อยๆ คือเขาจะคิดถึงคุณมากนั่นเองนะ พลังงานของคุณที่ กำลังหาทิศทางที่จะเปิดเผยอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องของความรู้สึก ความรักความสัมพันธ์นะ เรามาขยายสัญญาณคู่ของคุณนะ สัญญาณ Temperance คนคนนี้กำลังปรับสมดุลชีวิตของตัวเองอยู่นะคะ อาจจะได้เดินทางไปต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะ แล้วก็ ต้องโยกย้ายก็ได้ หรือปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานอะไรแบบนี้ได้ ต้องอยู่ในหลายที่ในพลังงานที่ขึ้นมานะคะ แล้วต้องปรับตัวปรับสมดุลชีวิต เขากำลังปรับเปลี่ยนชีวิตให้ลงตัวนะคะ โอ้โห สัญญาณการเดินทาง 6 ดาบ เขาจะได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ มีเกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์ต้องปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรบางอย่างนะคะ ต้องไปที่ใหม่ ต้องไปหาสิ่งใหม่ๆ อะไรแบบนี้ โอ้โห สัญญาณ The Star เป็นที่ที่เขาตั้งใจ ตั้งจิตอธิษฐานไว้ หรือตั้งใจมุ่งมั่น ที่จะไปยังทิศทางนั้น ถ้าหากเป็นเรื่องความรักเหมือนมันมีคำมั่นสัญญาปรากฏขึ้นด้วย คำสัญญาบางอย่าง ที่ให้กับคนรัก คำสัญญาที่จะเดินทางมาเจอกัน หรือว่ามาปรับความเข้าใจกัน หรือเคยวางแผนหรือตั้งใจอะไรบางอย่างร่วมกันน่ะนะคะ โอ้โห Justice คนคนนี้เขา รอจังหวะเวลาที่ใช่ รอที่ศีลเสมอกัน จังหวะเวลาที่จะได้มาลงเอยกัน ถ้าหากยังไม่เปิดเผยสเตตัสสถานะ ก็รอจังหวะเวลานั้นอยู่นะคะ พลังงานคือพรหมลิขิต รอให้ถึงเวลาที่ใช่ของคุณและเขานะ เขาเชื่อมั่นว่าเขาจะได้เจอคู่ที่มีศีลเสมอกัน คนที่เป็นคู่กันบุญบารมีทัดเทียมกันนะคะ คนที่จะอยู่ด้วยกันได้เนี่ย ต้องมีศีลเสมอกันนะ สำหรับคนคนนี้ สัญญาณของเด็กถือไม้เท้านะคะ เขาน่าจะเริ่มพูดคุยเจรจาคุณมาก่อน แล้วก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์นะ เมื่อมั่นใจก็น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ปรับสมดุลบางอย่างในชีวิตนะคะ เหมือนเป็นคู่ที่ผูกพันกันสัญญากันไว้ 9ถ้วย คนคนนี้รอคอยที่จะเติมเต็มจนครบ10ถ้วยนะคะ เป็นคนที่แบบหล่อสวยและรวยมาก 9ถ้วยคือแบบรักชีวิตโสดนะคะ รอคนที่ใช่ รอคนที่จะทำให้รู้สึกว่าไม่เป็นโสดอีกต่อไปนะคะ <laughs> อยากจะมีแฟน อยากจะลงเอย มีความรัก มีครอบครัว มีความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะ โอ้โห The Hierophant เป็นคนที่ฐานบุญบารมีจะปรับเลื่อนระดับดีงามมากๆ คนคนนี้ถ้าเขาได้นั่งสมาธินะคะ หรือว่าปรับพลังงานข้างในอะ จักระอะไรแบบนี้จะดีมาก เขาจะตื่นรู้พลังงานเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว คราวนี้อยู่ที่คุณและเขาและว่าช่วงเวลาที่ศีลเสมอกันพรหมลิขิตให้มาลงเอยกันนะคะ จะเป็นช่วงจังหวะเวลาไหนระหว่างคุณและเขา สัญญาณของสองดาบ คนคนนี้ต้องตัดสินใจเลือก ตัดสินใจเส้นทางชีวิตนะคะ เขาจะเลือกด้วยจิตของเขา เพราะว่าเขาปิดตาตรงนี้ เขาจะเลือกด้วยจิตที่ เคยผูกพันกัน จิตที่รักกัน ห่วงใยกัน เลือกด้วยความรู้สึกนะคะ สัญญาณอัศวินเหรียญเหมือนคุณเลยนะคะ เก็บเงิน เก็บเงิน เก็บทอง เตรียมความพร้อมในอนาคต อยากมีชีวิตที่ร่ำรวยมั่งคั่ง คุณทั้งคู่น่าจะรอจังหวะเวลาที่ร่ำรวยมั่งคั่งไปด้วยกัน หรือถ้าเป็นคู่กันก็อาจจะช่วยกันทำมาหากินนะคะ หาเงินวางแผนอนาคตด้วยกัน พลังงานของความสำเร็จเกิดจากการที่ คุณทั้งคู่นะมีเป้าหมายชีวิตเดียวกัน เป็นคู่ที่มีทิศทางชีวิตเดียวกัน โอ้โห ราชินีไม้เท้านะคะ เขามีความเก่ง มีความสามารถในเรื่องหน้าที่การงานมากๆ อะไรที่เกี่ยวข้องกับ นานาชาติ ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างที่ ต่างแดน ต่างถิ่นดีมาก เขาจะประสบความสำเร็จแล้วก็คือมีความโด่งดังในหน้าที่การงาน หรือว่าในสิ่งที่เขาทำในความสามารถที่เขาได้พัฒนาขึ้นมา คนคนนี้จะเก่งจากความสามารถเลยนะคะ แล้วมีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ โอ้โห สัญญาณพลังงานระหว่างคุณและเขามีเกณฑ์การเดินทาง รอจังหวะเวลาที่จะมาเจอกัน รอศีลเสมอกันอย่างนั้นด้วยก็ได้นะ ว้าว เรามาดูกันต่อผู้อ่านขอสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีธนูและความสัมพันธ์นะคะ ช่วงเดือนตุลา โอ้โห 1ถ้วย ว้าวมากนะคะ The Sun กรี๊ดเลย แล้วก็สัญญาณของ Chariot นะคะ การเดินทาง ความสำเร็จ ว้าวมาก คู่นี้ จากที่ทุกอย่างคลุมเครือยังไม่ชัดเจน เชื่อว่าเมื่อคุณทั้งคู่ใจตรงกัน คุณจะเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ที่เป็นชีวิตคู่ชีวิตแต่งงานรักกันมากๆนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน หรือเป็นสัญญาณคู่แต่งงานใหม่ คู่รักที่จะรักกันมากอะ ครองรักกันแบบดีงามมากเลยนะคะ รักกันสุดๆนะ ประสบความสำเร็จด้วย The Sun เข้ามา support ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีเกณฑ์การเดินทางทั้งคู่เลยนะ อาจจะเป็นคนไกลต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนได้ หรือคุณทั้งคู่เดินทางไปไหนด้วยกันก็ได้นะคะ เดินทางไปมาหากันก็ได้ เพื่อที่จะสร้างความรักชีวิตรัก สร้างชีวิตความสัมพันธ์นี้ที่เต็มไปด้วยความรักนะคะ ว้าว เรามาดูกันต่อว่าสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์เป็นยังไง มาแล้ว สัญญาณราชาเหรียญนะคะ โอ้โห The Moon แล้วสัญญาณราชินีถ้วย The Sun ก็มา The Moon ก็มานะคะ โอ้โห คู่นี้ไม่ธรรมดา ลงเอยลงตัว แล้วจะดึงดูดความสำเร็จเข้ามาดีมากๆ ทั้งคุณและเขามีเรื่องของการปรับฐานพลังงานทั้งคู่เลยนะคะ Hermit กับ Hierophant เนี่ย คือการพัฒนาตัวเองจนฐานพลังงานทัดเทียมกัน ดังนั้น The Moon The Sun เนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจ คำสัญญาที่ให้กันไว้นะคะ ในทิศทางที่ดีที่ถูกต้อง พลังงานความดีขึ้นมาเด่นมากระหว่างคุณสองคน มันเหมือนต้องถูกที่ถูกเวลาถูกคนนะคะ ถูกต้องตามศีลธรรมจรรยาทุกอย่างนะ แล้วทีนี้เรามาดูกันต่อว่า แล้ว Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีธนูในเรื่องความรักบ้าง Finance and Career เรื่องเงินขึ้นมาอีกแล้วนะคะ คุณทั้งคู่บอกเลยเจอแบบเศรษฐีเศรษฐีนีนะ อยู่ด้วยกันแล้วจะสร้างเงิน Milk and Honey เลย มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ดึงดูดการเงินหรือคู่ที่ support สนับสนุนกันเรื่องการเงินดีมากๆ Keep an open mind ขอให้เปิดใจนะคะ พลัง soulmate ขึ้นมา soulmate ของคุณอาจจะมีบุคลิก ทัศนคติแนวคิดแตกต่างจากคุณได้ ดังนั้นขอให้เปิดใจนะ เปิดใจคุยกัน เปิดใจยอมรับความต่างนะคะ Attraction คุณจะดึงดูดเขาเข้ามาในชีวิต มีแรงดึงดูดแบบ magnetic เลยนะ พลังงานนี่คือจะโรแมนติกมากๆ ดึงดูดกันเข้ามาให้เจอกัน ถ้าเป็นคนโสดบอกเลยคุณดึงดูด คุณกับเขามีแรงดึงดูดกันชัดเจนมาก อาจจะตอบได้ในเชิงของความรู้สึกได้นะว่าใครคือคนคนนั้น โอ้โห Love yourself first ให้ดูแลตัวเอง รักตัวเองเยอะๆนะ ชาวราศีธนู ให้เคารพตัวเองด้วยในสิ่งที่เราทำทุกอย่างเลย ให้เกียรติตัวเอง เคารพตัวเอง ดูแลตัวเองเยอะๆ รักตัวเองเยอะๆ แล้วคุณจะยิ่งมีเสน่ห์ เวลาที่เรารักตัวเอง ดูแลตัวเอง ออร่าเราก็จะสดใส เราจะดึงดูดรักที่โรแมนติกมากๆเข้ามานะคะ จะมีแรงดึงดูดที่ดีงามมาก ใครคนหนึ่งจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วชีวิตเราจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่มั่นคงและดีงามมากด้วยนะคะ ว้าว เรามาดูกันต่อว่า Lovers Oracle อยากบอกอะไรชาวราศีธนูบ้างนะ มาแล้ว โอ้โห Secret Admirer ใครคนหนึ่งแอบปิ๊งคุณแอบปลื้มคุณนะคะ เหมือนแอบปลื้มแอบรักคุณมากนะคะ ใครคนนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะปล่อยให้คุณเนี่ยหลุดไปจากมือเขาได้นะคะ ความรักที่ยังเป็นความลับอยู่หรือยังไม่เปิดเผย status สถานะ เขาคนนี้เหมือนประมาณคลั่งรักมาก แล้วอยากจะเปิดเผยสิ่งนี้มากๆนะคะ โอ้โห อีกใบ เป็นข้อความ ลึกๆในใจของคุณ คุณรู้อยู่แล้ว คุณรู้คำตอบทุกอย่างเลยนะคะ ดังนั้นอยากให้คุณทำตามความรู้สึกที่ถูกต้องที่ดีงาม ทำตามความรู้สึกที่บอกคุณเนี่ยว่าคุณต้องการไปในทิศทางไหน คุณต้องการเลือกใคร คุณอยากทำอะไรนะคะ ในทิศทางที่ดีงามและถูกต้อง ให้เลือกสิ่งนั้น คุณตอบตัวเองได้ โอ้โห พลังงานไม่ธรรมดานะคะ ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยประสบความสำเร็จในเรื่องราวของชีวิต ความรักความสัมพันธ์ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ